สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะ เอ่อจะเลือกอะไรดีมีอะไรน่าสนใจไหมคะ อ๋อมีค่ะมีเยอะแยะเลยล่ะค่ะ ยูนิคอร์นตัวแสบหรือว่ายูนิคอร์นแสนสวย อยากจะได้ตัวไหนคะ
Huh?
อ๋อดีจังเลยขอทั้งสองเลยค่ะ ฮะนี่คือโลกต่างมิตินี่นะ
Wow.
คนหนึ่งจะเป็นสาวน้อยแสนหวาน ส่วนอีกคนหนึ่งก็จะเป็นสายร็อกอะ อนาคตจะต้องเปลี่ยนไป
Yay!
สวัสดีจ้าช่วยเลือกชุดให้หน่อยได้มะ
Hmm?
ได้เลยผ้าสีดำมะ เออไม่ สีแดงมะไม่เอา เย้สีชมพูสีสวย เป็นกระโปรงที่สวยดีจัง จากนั้นเราก็จะติดเข็มขัดแล้วก็มีไข่มุกอะ ทีนี้ก็ติดที่คอเสื้อได้เลย ติดโบด้วยนะ เธอเนี่ยดูน่ารักจังเลย <laughs> ว้าวเธอมีห้องแสนสวยอะ อ๋อเกิดอะไรขึ้นอะ
Huh?
นี่คือเวทมนต์ของยูนิคอร์นยังไงล่ะ เออเจ้าแมวน้อยมานี่มา ฮะฮะชะ อ๋อ ขนแมวเต็มตัวไปหมดเลย
Oh.
ลูกรักเล่นกับแมวอีกแล้วเหรอ อ๋อขนเต็มเลยมาให้แม่ปัดหน่อยอย่าลืมใส่ที่คาดผมด้วยนะจ๊ะ ลูกของแม่น่ารักจังเลย ขอบคุณค่ะแม่ ในจักรวาลแห่งเนี้ยคนนี้เธอจะไม่ใส่เสื้อผ้าสีชมพูหรอกนะใช่กางเกงยีนไง เจ๋งสุดๆไปเลยอย่าลืมใส่เสื้อสีขาวนะ
Wow!
จากนั้นก็ทำเสื้อคลุมเลย แล้วก็ติดเพชรปลอมเข้าไป ว้าวสวยจุงอะ รองเท้าชมพูเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว <laughs> สวยดี
Uh-huh.
ได้เวลาทำผมแล้วจ้างั้นก็มาถักเปียเลย ใส่ห่วง แล้วก็ใส่กำไล เป็นไงฉันดูสวยขึ้นมา ก็แง่ล่ะ ว้าวที่นี่ที่ไหนฉันต้องไปแปลงโฉมซะแล้วสิ ไหนมาดูซิว่ามีอะไรมั่ง ว้าวไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่าจะได้ใส่เสื้อผ้าสวยแบบนี้ อ๋อลูกรักดูสวยจังเลย ถักเปียเหมือนแม่เลยนะ ดีจังที่ใส่ตุ้มหูเหมือนแม่ด้วยแม่กระโปรงสวยดีจังเลย
Wow.
ชอบใช่ไหม เอาไปสิจ๊ะลูกรักใส่แล้วสวยนะ จริงด้วย ทีนี้ก็ได้เวลาไปเรียนแล้วนะเอ้าหนังสือใช่ลืมไปเลย แม่อะไรอะ
Hmm?
ลองไง อ๋อ ดีกว่าอ่านหนังสือเยอะเลย <laughs> ดีมากเป็นการซ้อมที่สนุกดีใช่ไหมเดี๋ยวเราก็จะได้ออกทัวร์แล้วล่ะลูก <laughs> เราจะปั้นดินเบา
Yes.
จากนั้นก็ปั้นแบบนี้ อืม น่ากิน จากนั้นก็จะตกแต่งถ้วยของเราด้วยซีเควนซ์ เติมมาการองลงไป ฉันอยากจะทำมาการองจังเลย โอเค
Oh.
ใส่แป้งแอลมอนด์แล้วก็ทำโดเลย โอ้เปื้อนเลย สงสัยจะต้องระวังหน่อยแล้ว
Uh-huh.
โอเค เอาไปอบเลย โอ้โอ้ควันมาจากไหน โอ้ไม่ไม่หมดเลย <laughs> ไม่เป็นไรจ้ะลูกรัก เดี๋ยวแม่ช่วยนะ ทำด้วยกันแล้วสนุกดีออก คุณแม่กับคุณลูกก็ช่วยกันทำโด และตอนนี้มาการองก็ออกมาสวยแล้ว อืม อร่อยจัง แม่คะ เราขายเจ้าเนี่ยในคาเฟ่ของเราได้
Mm-hmm.
ขวดพลาสติกเหรอจะกลายเป็นสเก็ตบอร์ด แล้วก็ใส่กระดาษโฟมเลย ว้าวเจ๋งเป็นบ้า จากนั้นก็ติดไข่มุกอะใส่หัวกะโหลกเลย สเก็ตบอร์ดเนี่ยเท่สุดๆ คนนี้วันนี้ออกมาซ้อมสเก็ตบอร์ด เออไม่เคยมาแถวนี้เลย
Mm-hmm.
ฮึบจะต้องหลบให้ได้ โอ้คิดถึงสมัยสาวๆตอนที่ยังอ้อๆอยู่เก่งมากจ้ะหนู สเก็ตแค่นี้ง่ายๆเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะ คนนี้จะดีเหรอ โอ้ ถ้าผักหมดแล้ว เฮ้อ โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ยหนูขายแตงโมด้วยเหรอโทษค่ะยังไงก็ระวังด้วยนะเดี๋ยวน่าจะเสียโฉมเอาอะได้ค่ะ โอเค ไปกันต่อ คนนี้ไม่จำเอาซะเลย โอ้ยเจ็บอ่ะ โอ้ยเธอนี่นะ โอ้ยไม่เล่นแล้วก็ได้ โอ้ยสวยแล้วสิ นี่เธอ เก้าอี้มันหักอยู่แล้วสเก็ตบอร์ดนะเธอลืมไว้นะนี่เธอ เด็กสมัยนี้ตัวแสบชะมัดเลยไม่เป็นไรคงจะกลับมาเอาสเก็ตบอร์ดแล้วมั้ง เราจะทำกล่องอาหาร แล้วก็ตกแต่งด้วยรูปหัวใจ จากนั้นก็ปั้นดินเบาได้เลย แล้วก็ใส่เข้าไป ติดห่วงพลาสติกเข้ากับกระดาษ แล้วก็ติดขาเลย แมวน้อยจ๋ามานี่มามากินข้าวเลยอร่อยนะ คุณแม่และคุณลูกกำลังออกมาเดินเล่นกันอยู่ อ๋อแมวน้อยไร้บ้านค่ะแม่
Mm.
ขอจับหน่อยนะโอ้น่ารักจังเลยหิวเหรอจ๊ะโอ้น่ารักเนอะ แม่คะซื้ออาหารแมวกันเถอะนะคะนะได้สิจ๊ะ อ๋อตรงนี้เขาขายอาหารแมวนะ ว้าวอาหารเยอะจังเลยไม่ทราบว่าจะรับอะไรดี เอ่อขออาหารที่ใหญ่ที่สุดแล้วก็ชามด้วยค่ะ
Okay.
ได้ครับ แมวน้อยจ๋าฉันมาแล้วอ่ะกินซะนะ <laughs> เจ้าหมาน้อยมากินสิ <laughs> เจ้าหมูด้วยเหรออร่อยใช่ไหมอาหารเจ้าเนี้ย ดีมากเลยที่เราช่วยเหลือสัตว์เนี่ย ขนนกกับเงินเหรอ <laughs> โอเค ติดเงินละละดอลลาร์ลงไป แล้วก็ติดขนนกตามมาด้วยนะ
Oh, wow.
แล้วก็ตัดดาวเลย ข้างในก็จะโรยด้วยเงินเขย่าเขย่าเขย่าและปิ๊งอ๋อเงินอะไรกันล่ะเนี่ย ใครกันนะที่จะมีเงินพวกเนี้ย ร้านสีชมพูแล้วก็ขายเค้กเหรอสงสัยจะเป็นร้านคุณแม่ของคนนี้ ดูสิมีลูกค้าเต็มเลยเออขออะไรก็ได้ที่อร่อยที่สุดค่ะวันนี้เราทำมาการองค่ะอันเดียวเหรอ
Huh?
ไม่พอหรอกฉันขอเยอะๆเลยเดี๋ยวฉันจะจ่ายไม่อั้นเลยนะ ว้าวเงินนี่มันแปลกจังเลย
Wow.
เรารวยแล้วค่ะ เก็บไว้ในเมนูนะไปนะคะ
Bye.
เราจะร่างรูปต้นไม้เลย จากนั้นก็หยอดกาวร้อน ระบายด้วยสีอะคริลิกสีเงินแล้วก็ที่ฝาด้วยนะ และนี่คือที่วางเครื่องประดับ ได้เวลามาเรียนศิลปะกันแล้วนะจินตนาการของโจทย์ในวันนี้เด็กๆและคนนี่ไปไหนเออขอโทษค่ะที่มาสายเชิญนั่งจ้ะ
Hmm.
คนหนึ่งก็วาดรูปอีกคนหนึ่งก็ปั้นดินเบาเฮ้ยเบื่อจังเลยงานโรงเรียนจะเริ่มแล้วนะยังไม่เสร็จอีกเหรอหนูจะได้ขายงานศิลปะของตัวเองไงขายงั้นเหรอแล้วจะทำอะไรดีอ๋อเปียพร้อมกับห่วงเหรอ
Aha.
เจ๋งอ c เซสซอรี่ไงใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ความอดทนอันแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว <laughs> เสร็จเรียบร้อย
Yay!
<laughs> นี่ค่ะอ c เซสซอรี่ของหนูว้าวสวยจังเลยนะเอาไปตั้งโชว์เนี่ยจะต้องขายได้แน่เลย ทุกคนพร้อมนะจ๊ะ
Hmm.
ใช่แล้วค่ะค่ะอ๋อลูกค้าคนแรกมาแล้วโอ้อันนี้สวยจังเลย
Yeah.
<laughs> ฉันได้เงินมาแล้ว รูปวาดหรือว่าเครื่องประดับดีเออ <laughs> เอาทั้งหมดเลยแล้วกัน ขอบคุณค่ะ เงินของฉันจะต้องแจ๋วกว่าคนอื่นเย้ได้เงินแล้ว <laughs> ดีจังเลยจ้าเด็กๆ เราจะระบายสีรองเท้าให้เป็นสีดำแล้วก็โรย glitter จากนั้นก็ใส่โซ่แล้วก็หนาม โคนี่และคุณแม่มาซื้อเสื้อผ้ากัน คือฉันอยากจะได้รองเท้าแสนสวยอ๋อได้เลยค่ะ
หืม
อยากจะได้ rock and roll อันนี้ดูดีไหมคะ เออไม่ รุ่นใหม่ล่าสุดเลยสีชมพูไง โอ้ยเจ็บอะ
Oh, oh.
นี่คุณเอาอะไรมาให้ลูกฉันเนี่ยเธอเนี่ยเป็น rock star เชียวนะ โอ้เออขอโทษค่ะเดี๋ยวจะไปเอาคู่ใหม่ให้นะคะ ว้าวสวยดีจังเลยแล้วก็ใส่ได้ถนัดมากเย้ <laughs> อ๋อกีตาร์นี่นะนี่ขอเล่นกีตาร์หน่อยได้มะ โอ้โหเธอร้องเพลงได้เก่งจังเลย เราจะมาทำบ้านน้องแมวจากกระดาษ ตั้งเอาไว้บนสนามหญ้าเลย แล้วก็ทำชั้นที่สอง ติดลวดกำมะหยี่เข้ากับไม้ สวยดีนะแล้วก็พันผ้าให้เป็นวงกลมเลย จากนั้นก็ติดไว้ด้านบน แมวน้อยชอบใช่ไหม คนนี้และคุณแม่ออกมาเดินเล่นที่สวนอีกแล้วคุณแม่คะแมวน้อยพวกนี้ทั้งหนาวแล้วก็เปียกอะ มาช่วยเจ้าแมวกันนะคะ เดี๋ยวแม่เรียกคนมาเองจ้ะ โอ้บ้านน้องแมวนี่นะ สวยจังเลยอย่างที่ลูกชอบใช่ไหม เดี๋ยวเราจะจัดงานปาร์ตี้กันนะโอเคทางซ้ายหน่อยขวาหน่อยค่ะโอเคตรงนี้แหละ <laughs> เจ้าแมวน้อยดีจัง <laughs> เจ้าแมวเหอะบ้านใหม่ แม่คะแมวชอบมากเลย
Yeah.
เราจะตัดกระดาษ ทาสีดำ แล้วย้อมไม้ให้เป็นสีดำเลย ทีนี้ก็ติดให้เป็นที่นั่ง ม้านั่งของเราเสร็จเรียบร้อย คนนี้และคุณแม่ออกมาเดินเล่นที่เมืองลาลาทาว นั่งพักตรงนี้ก่อนมาไม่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  อะไร
หืม
แม่หนูทำเก้าอี้ตัวเนี้ยหักหนูรู้สึกแย่จังเลย อ๋อไม่เป็นไรนะจ๊ะลูกรัก อ๋อหนูรู้แล้วหนูมีเงินนี่นะ ฮัลโหล ปี๊บปี๊บ เขามาส่งแล้วครับ นี่ค่ะขอบใจจ้ะและนี่ก็มานั่งนะ แม่คะหนูซ่อมแล้ว ดีจังเลยลูกรักแถมสไตล์ก็ดูน่ารักอีกด้วยอ้าวกลับมาแล้วเหรอหนูเอาสเก็ตบอร์ดคืนไปสิคือม้านั่งเนี่ยเธอไม่ได้ทำพังหรอกนะเออขอโทษค่ะวันหลังหนูจะระวังก็แล้วกันแต่ว่าม้านั่งนี่ดูดีจังเลยอ่ะฉันนั่งค่ะ เฮ้อ ลูกคุณเนี่ยเป็นคนดีนะ <laughs> ฉันรู้
Yay!